เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับที่เคยประสบปัญหาในเรื่องของมะเร็งนะครับเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกแล้วก็ปัจจุบันมาเป็นมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์คุณยุพินอุทัยศรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เคยเป็นมะเร็งที่โพรงจมูก
ใช่ค่ะ
เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
สิบสอง ปีที่แล้วค่ะ
อาการจะเป็นยังไงก็ไม่ค่อยได้ยิน เรา
ไม่ค่อย
อ๋อ
ได้ยินแต่ปอดตับเอ่อลำไส้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
อาจารย์พูดเหมือน เหมือนกับส่วนใหญ่คนทั่ว ๆ ไปจะทักหนูแบบนี้เหมือนกันน่ะค่ะใช่
ใช่ก็ไม่รู้ไงว่าโพรงจมูกไม่เคยได้ยินนะมะเร็งโพรงจมูก
อืม
โพรงหลังจมูก ก็คือตอน ตอนแรก ๆ น่ะค่ะ เวลาที่ ที่อ้าปากกว้าง ๆ อะค่ะ มันจะเจ็บข้างหลังหูอะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเวลาทานอะไรที่เราต้องอ้าปากกว้าง
อืม
ๆ อะนะคะ
เหมือนเวลา
อืม
มัน
หาวอะไรอย่างนี้จะเจ็บตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเจ็บหลังหู
อ่าฮะ
แล้วก็เลย
มันมีก้อนเนื้ออยู่ตรงนั้นหรือไง
มันก็ไม่มีก้อนเนื้อเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเลย เสร็จแล้วเนี่ยหนูก็ ก็สังเกตตัวเองอะค่ะ เป็นมา สอง อาทิตย์ ก็ทำไมไม่หายเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จะให้ยาทานมา ก็คือเป็นแก้กล้ามเนื้ออักเสบ
อืม
คุณหมอบอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ
อ๋ออ่าฮะ
อืมอืม
ก็ทานไปได้ หนึ่ง อาทิตย์ พอ พอยาหมดก็เป็นต่ออะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ใช่ เราก็กลับไปหาคุณหมอท่านเดิมอีก คุณหมอก็ยังยืนยันว่าเป็นอย่างงี้อีก จน สาม ครั้งอะค่ะ เราก็เริ่ม
อืม
เริ่มบอกคุณหมอแล้วว่า "คุณหมอไม่ใช่แล้วค่ะ หนูต้องเป็นอะไรที่มันมากกว่าเนี้ยค่ะ
อ
มากกว่ากล้ามเนื้
" ใช่ม
ืม
ออักเสบ
ใช่ เพราะว่าหนูว่ามันผิดปกติ คุณหมอช่วยเอกซเรย์ได้ไหม ช่วยทำ คุณหมอก็ "ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ไม่เป็นอะไรหรอกครับ" เงี้ย จนต้องย้ายโรงพยาบาลค่ะ
อ่าฮะ
พี่สาวก็
เออ
อ๋อ
พาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
หมอไม่เก่งเลยอ่ะ
อืม
คนไข้บอกอาการยังไม่เชื่อคนไข้อีก
อืม
คือก็อาจจะอาจจะไม่ชำนาญด้วยฮะเราอาจจะ
ใช่
แต่มันก็แปลกนะความรู้สึกของเราเนี่ยคำว่ามะเร็งเนี่ยแปลว่าต้องมีก้อนเนื้อมีอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่นึกไม่ถึง อืม อ๋อ
ไม่มีอะค่ะเพียงแต่
แล้วมันเรียกทำไมเรียกว่ามะเร็งอ่ะ
อือฮึ หนู หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันน่ะค่ะ ก็เลยไปหา เปลี่ยนโรงพยาบาล พอเปลี่ยนโรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอก็บอกว่า ก็ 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 ก็ส่องกล้องเข้าไปดูใน ก็คือแบบส่องเหมือนใช่ใช่ค่ะใน
อ่าส่องกล้องในโพรงจมูกอ่า
ในโพรงจมูกไปดูว่าเหมือนมันมีเม็ดขึ้นน่ะค่ะ เป็น เป็นตุ่ม ๆ เขาก็เลย เอ๊ะ อาจจะเป็นภูมิแพ้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็ให้ ให้ยาทานแก้ภูมิแพ้มา พอทานไปได้
อืม
หนึ่ง อาทิตย์กลับไปมันก็เป็นอีก ทีนี้คุณหมอก็ส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อเลย ตัดก้อนตรงนั้นน่ะค่ะในจมูกอะค่ะ
เจาะไปเลยเออ
ไป ผลปรากฏว่าเป็นมะเร็ง
ขั้นที่เท่าไหร่ตอนนั้น
ที่โพรงหลังจมูก ขั้นที่ สาม ค่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้
แล้วทำไมพอตัดออกแล้วรอดได้อะคะ
โอ้
รอดได้เหรอคะ
ต้องถามตรง
หนู หนูคง หนูคิดตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบว่า คุณ คุณหมอก็ ก็งงเหมือนกันน่ะค่ะว่า ว่า ว่าทำไมแบบบอกเป็นมะเร็ง แล้วคำถามที่หนูโยนถามกลับไปกับคุณหมอ ก็คือ "คุณหมอคะ แล้วหนูต้องทำตัวยังไงคะ หนูต้องรักษาที่ไหนคะ อะไรยังไง?"
อืมอืม
อย่างเงี้ยหมอก็ "เฮ้ย ทำไมไม่ตกใจเลยตอนที่บอกให้ ให้ญาติเข้าไปนั่งฟังด้วย" บอกไม่เป็นไรหนูรับได้ เพราะหนูว่าหนูก็น่าจะเป็นมะเร็งอะค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปรักษา
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่ายังไงมะเร็งก็หายได้ หนูไม่เชื่อว่ามะเร็งทำให้คนตาย
ๆโอ้กำลังใจดีมากกำลังใจดีมากแล้วเสร็จแล้วหนูก็หายจากมะเร็งเอ่อ
โอ้ใจ เออเออเออ
ใช่ค่ะ
โพรง ทีนี้พอมาเป็นมะเร็งไทรอยด์
ค่ะ
มะเร็งไทรอยด์นี่นี่เป็นเรื่องใหม่หมดเลยนะพี่ไม่รู้
เออมามาเจอมาเจออะไรยังไงฮะ
แล้วมะเร็งไทรอยด์คืออะไรคะ
มะเร็งไทรอยด์ ก็คือว่าก่อน พอหลังจากนั้น ก็คือหนูก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็คือดูแลสุขภาพตัวเองอะค่ะ ก็มาตลอดเลย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ ก็เมษาปีที่แล้วไปเล่นสงกรานต์ที่บ้านน่ะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกเล่น ๆ โดน โดนน้ำสาดมาที่คอ แล้วก็ อุ๊ย คอเปียก จับดูมันมีก้อนเนื้อค่ะ ตรงกว่างตรงกว่างขวามือเนี้ยค่ะ
อืม อืม
เฮ้ย เป็นก้อนอะไรเนี่ย ก็กลับไปหาคุณหมอที่ ที่ที่เขารักษายุหายอะนะ
อ่า
ฮะ
คะ คุณหมอท่านเดิมเขาก็ เฮ้ย เป็นอะไร คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็ให้ยามาทาน ก้อนมันก็ยุบไปอะค่ะ
อืม
พอก้อนยุบไปปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรแล้ว พอสักพักหนึ่งเดือนกรกฎาเป็นอีกแล้ว เจ็บขึ้นมาทีนี้ก้อนมันโต
อืม
คุณหมอก็เลยเจาะ
อืมอืม
เจาะ เจาะก้อนอะค่ะไปตรวจใช่ค่ะ
เจาะเนื้อไปเจาะอ่า
ผลปรากฏว่าเป็นมะเร็ง
เป็นเนื้อร้ายละ
ค่ะ คุณหมอก็ไม่เชื่อ เราก็ไม่เชื่อ เพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่โพรงหลังจมูกยุอะค่ะ มันหายไปแล้ว
อืม
แล้วมันไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นอีก คุณหมอบอกไม่ ไม่น่าจะเป็นอีก
อ๋อเหรอ
ก็เจาะใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นเจาะ
อืม
สอง ครั้ง ผลปรากฏว่าก็ยืนยันว่ายังเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณหมอก็เลยนัดวางแผนการรักษาโดยการผ่าตัดอะค่ะ
อ่า
อ่าผ่าตัด
อืม
ผ่าตัดก้อนเนื้อก่อน
อ่
แล้ว
แล้วผ่าตัด
า
ตอนหลังผ่าออกไปไหมคะ
ผ่าค่ะ
ผ่าอ่า
แต่ก่อนที่จะผ่าเนี่ย พอดีว่าสามี คนที่ คนที่บ้านน่ะค่ะ
อืม
อืม
เขาเขารู้จักบริษัท
อืม
แอปโก้ อะค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ฮะ
อืม
เขาก็เลยเข้ามาศึกษาข้อมูลตรงเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่า ลอง ลองทานผลิตภัณฑ์ของที่นี่ดูไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หนูก็ไม่เชื่อ เพราะหนูเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ยค่ะ ตั้งแต่รอบแรกแล้ว เพราะหนูเชื่อมั่นใน ในตัวคุณหมอ
อืม
อืม
ก็เลย
คือเชื่อมั่นวิธีการรักษาแบบทันสมัย
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็เลยไม่ ก็จะดีเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คนที่บ้านก็เลยบอก ว ว่า "มันก็ไม่เสียหายอะไรนี่ มันคือน้ำผลไม้
อ่า
" อืมใช่
อืมอืม
อ่า
หนูก็เลยเดินเข้ามาที่เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืมฮึ
แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยเขาก็แนะนำอะค่ะว่า เออ หนูก็บอกอาการเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เนี่ยคุณหมอบอกเป็นมะเร็งนะต้องผ่าตัด เขาก็แนะนำน้ำมังคุดกับบิมสีเขียว
อ่าให้ลองทานดูก่อน
ให้ทานใช่ค่ะให้ลองทาน
อ่า แล้วเป็นไงครับพอทานแล้วเนี่ยผลผลลัพธ์ที่ได้เป็นไงคะ
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือค่อนข้างตกใจอะค่ะ ตกใจในที่หมายว่า หนูไม่คิดว่า ว่าจะทำให้หนูแข็งแรงขนาดเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอมันดีขึ้นมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่
อืม
คะ
ค่ะ ใช่ ก็คือทานไปประมาณ ยี่สิบ กว่าวันน่ะค่ะ
ครับ
อือหือ
เพราะว่าคุณหมอนัดผ่าตัดวันที่ สิบหก สิงหา
อืม
ก็คือ นอน ไปนอนโรงพยาบาลก่อน สอง วันน่ะค่ะ
เราทานแต่เดือนกรกฎา
ใช่ค่ะใช่
แล้วเขานัดสิงหา
สิงหา
ใช่ค่ะสิบหก สิงหา ทาน ยี่สิบ กรกฎาค่ะ
อืม
พอปุ๊บ ก็ทานไปวันที่ ที่ผ่าตัดออกจากห้องผ่าตัด แล้วมันก็เป็นอาการปกติของ ของคนที่ผ่าตัดเนาะ หนูว่าก็คือแพ้
ค่ะ
แพ้ยาสลบออกมาก็คืออาเจียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานอะไรไม่ได้เลย
อืมอืม
พอหลังจากนั้นตกช่วงเย็นก็ เออ อาการก็ดีขึ้น พออาการดีขึ้นปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่ม เริ่มหิวน้ำ
ครับ
ฮะ
ก็บอก บอกพี่สาวอะค่ะที่ไปเฝ้าว่า ช่วย ช่วยหยิบแก้วน้ำให้หน่อย อยากดื่มน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นน้ำเปล่าที่ไม่แช่เย็น พอหนูดื่มไปมันก็คือดื่มไม่ได้เลยอะค่ะ
เจ็บคอ
เจ็บ ไม่ ไม่เจ็บอย่างเดียวด้วยค่ะ พ อะไรที่ลงคอมันจะไอ แล้วก็สำลักออกมาหมดเลยอะค่ะ
อ้อ
อืมผ่าแล้วนะ
ใช่ค่ะ ทผ่าผ่าแล้ว
อ้าวแล้วทำไมอ่ะผ่าแล้วมันไม่หายเพราะอะไรอ่ะ
ผ่าก็คือตอนที่เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งออกจากห้อง หนู หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันอุ๊ยทำไมเป็นอย่างงี้ใช่อาจจะ
อ๋อมันอาจจะยังไม่ดี ยังไม่ยังไม่เข้าที่นะครับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ยังไม่ได้พักฟื้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บทำยังไงดีล่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่า "ถ้าเธอยังทานน้ำไม่ได้แม้กระทั่งน้ำเนี่ย เธอก็ต้องกลับไปใส่สายยางเหมือนครั้งที่แล้ว" ครั้งที่แล้วหนูใส่สายยางอยู่
โอ
สี่ เดือนค่ะ
้
หา
หนูก็
ให้
ย
จิต
อาหารทางสายยาง
ใช่ค่ะ
อืม
หนูก็จิตตก โอ๊ย ไม่แล้วนะ ฉันจะต้องไม่เป็นอย่างงี้มัน
คือมันทรมานเออ
มันทรมานมากค่ะสี่เดือนแล้วหนูพูดเลย
เพราะสายยางนี้เข้าทางจมูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ เข้าทางจมูก แล้วก็ถึงกระเพาะอาหารน่ะค่ะ
อืม
สี่ เดือนนะคะ <chuckles> สี่ เดือน
ไอตอนมันไปอยู่แล้วไม่เท่าไหร่
เออ ตอน
อีตอนเอา
แต่ตอน
จะมา
เข้าไปเจ็บมาก
ใช่ค่ะ แต่
รู้เคยเจอ
ค่ะ
เออ
นั่นแหละค่ะ แล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ทางนี้จิตตกมากเลยค่ะ ไม่ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว
ครับ
เราก็เลย ไม่ได้แล้ว ทำยังไงดีล่ะ แล้วพอดีตอนที่นอนเนี่ยก็ ก็พกน้ำมังคุดไปด้วยอะค่ะ
อืม
ก็เลยบอกพี่สาวว่า ช่วย ช่วยหยิบมาให้หน่อย ลองดูว่าไม่มีหนทางแล้ว เพราะไม่อยากใส่สายยางอะค่ะ
ครับ
ก็เลยลอง เขาก็เทใส่แก้ว แล้วคุณหมอก็จะสอนวิธีการทานให้อะค่ะว่า เวลาที่ทานเนี่ยมันต้องใช้เป็นช้อนชาก่อน ตอนแร แล้วเวลากลืนก็ใช่ทีละนิดแล้วก็เวลากลืนเนี่ยก็ต้องกลั้นหายใจนิดหนึ่ง
ทีละ นิดๆเออ
พอคำแรกก็ลุ้น
อืม
หนูก็กลืนได้เถอะ กลืนได้เถอะ มันก็กลืนได้จริง ๆ อะค่ะ แล้วก็จน จนหมดแก้วอะค่ะ แล้วก็คือใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการทาน หนึ่ง ซอง ดี
อย่างช้าๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ดีใจมาก อุ๊ย ไม่ต้องใส่สายยางแล้ว ขนาดน้ำมังคุดเนี่ยมันคือมันข้นๆ
อ
มันข้นยิ่งกว่าน้ำ
แล้วมันเย็น
า
เปล่า
ด้วย
อะ
อืม
ใช่ค่ะทำไมเราทานได้โดยที่เราไม่เจ็บเลย
ฮะ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หนูก็รู้สึกประทับใจ
คือตอนนั้นถ้าพูดง่ายๆทานอะไรไม่ได้ถ้าเกิดทานอันนี้ก็ประทังอันนี้ไปทุกวันก็ยังได้เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
คือหนึ่งมันก็ได้ความอิ่มด้วยแล้วก็หาย
ใช่
อืม
กระหายด้วยชุ่มคอด้วยแล้วก็ทำให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยไม่มีกรดออกมากัดเราในกระเพาะอืม
เออ
ใช่ หนูก็แบบรู้ รู้สึกดีมากเลยค่ะ ทุกคนที่ ที่เฝ้าอยู่เขาก็ "เฮ้ย ทำไมทานได้ล่ะ" อะไรเงี้ย ทุกคนก็จะดีใจ พอดีปุ๊บ วัน เราก็เริ่ม เริ่มดีขึ้น พอ พอหลังจากผ่าตัดมาได้ หนึ่ง หนึ่ง วัน ก็คือเลือดที่ ร ที่มันจะมีท่อเลือดด้วยใช่ไหมคะเขาให้น้ำเกลือใช่ค่ะ
อาท่อถ่ายเลือดนะครับ
ก็เริ่มหยุดไหลแล้ว คุณหมอก็ค่อนข้างแปลกใจว่า
อืม
ทำไมเลือดเราไหลน้อยมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มทานเป็นโจ๊กปั่น
อืม
โจ๊กปั่น แล้วก็เป็นโจ๊ก
อืม
แล้วก็มาเป็นข้าวต้ม แล้วก็พัฒนามาเป็นข้าวสวยธรรมดา
อืม
อยู่ที่นั่นเจ็ดวันค่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่คะพัฒนาเจ็ดวัน
โอ
ค่ะ
ข้ยับจากโจ๊กเป็นข้าวต้มจากข้าวต้มเป็นข้าวสวยภายในเจ็ดวันเร็วนะ
คือก็แสดงว่าน้ำมังคุดเนี่ยเข้าไปช่วย
ค่ะ
ทำให้ร่างกายนี่มันปรับสมดุลของมันดีขึ้น
ใช่หนูรู้สึกว่า
อืม
หนูแข็งแรงมากอะค่ะ พอดีวันนี้ไม่ ท ไม่ได้หยิบรูปมา เพราะว่า โทษนะคะคุณหมอผ่าตั้งแต่ตรงนี้ถึงหลังหูเลยอะค่ะ
โอ
อืม
ยาว้มาก แล้วก็คือนอนอยู่ที่นั่น เจ็ด วันน่ะ ทานยา ทานยาแก้ปวดแค่ หนึ่ง เม็ดเท่านั้น ก็คือ
อ๋อ เหรอ
ไม่ นอกจากนั้นไม่ทานเลยไม่ปวดแผลเลย
อู้จริงๆขนาดแผลอย่างอื่นนี่นะทุกสี่ชั่วโมงนะ
เออเออแต่นี่ก็คืออยู่ได้
ค่ะ ไม่
แล้วหมอหมอไม่ได้กำหนดให้หนูว่าต้องทานยาทุกสี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เหรอ
หมอกำหนดค่ะแต่หนู
แต่หนูไม่ปวดหนูก็ไม่กิน
ใช่ หนูไม่กินเลยค่ะ หนูก็จะเอาวางไว้ พยาบาลก็ถาม "คุณยุพินไม่ปวดแผลเหรอ?" "ไม่ปวดค่ะ หนูไม่ หนูขอไม่ทานนะคะ" เงี้ย
เออ
อืมอืม
ก็จะไม่ทานเลย
เออก็สุดท้ายแล้วมะเร็งก็ผ่าตัดเรียบร้อย
อือฮึ ค่ะ มะเร็งก็ผ่าตัดเรียบร้อย
นะครับ ตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดี
ไทรอยด์ก็ไม่มีแล้วโพรงจมูกก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่หนูเป็นมะเร็งสองอย่างที่พี่ไม่รู้จักทั้งคู่
สุดท้ายสุขภาพชีวิตคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
เป็นความรู้ใหม่
ตอนนี้รู้สึกตัวเองแข็งแรงมาก มากเลยอะค่ะ ตั้ง ตั้งแต่วันแรกที่ออกจากโรงพยาบาล ใช่ไหมคะ
อืม
ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยวันแรก หนูก็ไปเดินชอปปิงที่ห้างได้เลยค่ะ
โอ้
แล้วตอนนี้หนูยังทานประจำอยู่ไหมคะเนี่ย
หนึ่ง ทานประจำอยู่ค่ะ ก็คือน้ำมังคุดวันละ
ค่ะ
หนึ่ง ซองตอนเช้าอะค่ะ
อะ
แล้ว
อืม
ฮะ
ก็แคปซูลที่เป็นสีเขียวอะค่ะ
อืม
ครับ
ก็ก่อนอาหารมื้อเที่ยง สาม สาม เม็ด แล้วก็ก่อนนอนสาม
อืม
เม็ดค่ะ
ถามความรู้สึกนิดหนึ่งหนูบอกหนูเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมาก
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยหนูทานประจำเนี่ยความรู้สึกและสาเหตุจริงๆมันคืออะไร
หนู หนูรู้สึกตอน ตอนที่ ที่บอกอะค่ะ ที่เริ่มแรกที่เราบอกว่า เราออกจากห้องผ่าตัดอะค่ะ แล้วเราทานอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่สิ่งแรกที่เราทานได้เนี่ย มันกลับกลายเป็น
น้ำมังคุด
ผลิตน้ำมังคุดอะค่ะ
ซึ่งไม่ใช่น้ำเปล่า
ใช่ ๆ แล้วมันแช่เย็นด้วยอะค่ะแล้วหนูก็เลยรู้สึกแบบ
อ่าฮะ
เฮ้ย ทำไมมันมหัศจรรย์อย่างงี้ และ และอย่างที่ สอง ที่ตามมา ก็คือทำไมหนูไม่เจ็บแผล ทำไมหนูไม่ปวดแผลเลย แล้วทำไมหนูแบบแข็งแรง มัน ซึ่งมันผิดปกติกับคนที่ ที่เพิ่งผ่าตัดมาอะค่ะเพราะคนที่ผ่าตัดเนี่ย
อืม
หนู หนูเคยไปเยี่ยมเพื่อน ๆ หลาย ๆ คนน่ะค่ะ ก็อาการเขาจะต้องไม่เป็นอย่างงี้ แล้วหนูรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมหนูมีพลังมากขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอออกจากโรงพยาบาลอย่างที่บอกอะค่ะ ก็ไปเดินชอปปิงซื้อของในห้างได้ เพราะว่าไม่อย่างงั้นแม่จะเอากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วอะค่ะ เพราะเขา เขา เขา
เขา
เอ
กลัวว่าหนูคงไม่รอด
เป็นห่วงมากใช่ไหมอืม
อเออ
ใช่ค่ะ
คือสุดท้ายคุณภาพชีวิตตอนนี้ดีขึ้นมาก
ดีมาก ดีมากจนหนูแบบว่าทึ่ง ตอนนี้หนูเจอใครหนูก็
เออกำลังจะถามพอดี
แนะนำหมดเลย
ว่าหนูแนะนำคนอื่นไหม
แนะนำค่ะ
การแนะนำคนอื่นเนี่ย มันยากแค่ไหนอย่างไรกับการที่จะทำให้เขาเข้าใจแล้วก็ยอมรับ
อืม
ถ้าถามหนู ถ้าถามหนูนะคะ หนูว่ามัน มันไม่ยากค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า เขาบาง อย่าง
เคย
ประสบการณ์
เอาคนใกล้ตัวกับ
จากที่ตัวเราใช่
โดยตรง
ใช่ค่ะใช่
ไหมอืม
ช หนู หนูคือจากตัวเราที่ ที่เขาเห็นคนที่ คนที่มาเยี่ยมเราตอนผ่าตัด อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแปลกใจหมดเลย
อืม
แล้วพอกลับมาก็จะถามว่า "เฮ้ย ไปทำอะไรมาทำไมแบบว่า
ทำไมสดชื่นได้ขนาดนี้
ใช่ ทำไมสดชื่น ทำไมดูเหมือนคนไม่ ไม่ใช่คนป่วยที่เป็นมะเร็งเลยอะค่ะ"
อา
อืม
นั่นแหละค่ะ ก็ ก็จะพยายามแนะนำทุกครั้งถ้ามีโอกาส ยิ่งแบบที่ ยิ่งถ้าเจอคนที่แบบเป็นมะเร็ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
ก็จะแบบว่าแนะนำเลย แล้วอยาก อยากจะแนะนำ เพราะอย่างหนึ่งที่ ที่หนูได้กลับมาเนี่ย ล่าสุดเนี่ยมีน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นมะเร็งที่เต้านมอะค่ะ หนูก็แนะนำเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไปฉายแสง แล้วก็ให้คีโมอยู่ เขาก็โทรมาขอบคุณ เพราะว่าเขาไม่ เขาไม่ ไม่แพ้อะ หรือว่าอาจจะแพ้บ้างแต่อาการน้อยลง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืมอืม
อือขอบคุณเรา เรา ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้หนูรู้สึกว่า เฮ้ย มันรู้สึกดีมากอะค่ะ
เราได้กุศล
ครับ
ใช่ไหมเราได้กุศลเพราะเรา
ใช่ค่ะ
อืม
ได้ช่วยคน
ใช่
อา
ทีนี้หนูรักษาอยู่กับหมอแล้วหนูมีอาการดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เป็นไปตามครรลองที่หมอเขาเคย
ใช่
อา
เจอหมอเขาพูดอะไรกับหนูยังไงหรือเขาถามอะไรหนูบ้างไหมว่าเฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย
คุณหมอล่า ล่าสุดนี้คุณหมอนัดไป ไปหาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราค่ะ ปกติพอตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมา ใช่ไหมคะ คุณหมอ เพราะหนูไม่มีไทรอยด์แล้วไงคะ
อืม
ปกติจะต้องเหนื่อยง่าย แต่หนูไม่เป็นตรงนั้น คุณหมอก็จะให้ทานยาไทรอยด์กับแคลเซียมค่ะ แคลเซียมเนี่ยวันละ สาม เม็ด เช้ากลางวัน
ครับ
เย็น ไทรอยด์ก็ตอนเช้า หนึ่ง เม็ด
อืม
คุณหมอก็จะให้มาเลย ก็หลายเดือนมากค่ะ ประมาณ หกเดือนอะ ให้ให้ยาตุนมาเลย
อืม ๆ
ซึ่งพอวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็ไปเจาะเลือด ไปเจาะเลือด
ค่ะ
แล้วก็ผลปรากฏออกมา หนู หนูก็เลยอยาก ร อยากรู้ด้วยอะค่ะว่า เอ๊ะ ทานกับการที่เราทาน Garcinia ที่เป็นสีเขียวอะค่ะมันมีผลอะไรต่อตับเราไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหนูก็ทานค่อนข้างเยอะ
ครับๆ
ก็เลย "คุณหมอคะ" แต่หนูไม่ได้บอกคุณหมอนะคะว่าหนูทาน "คุณหมอคะ หนูขอตรวจตับด้วยนะคะ" คุณหมอก็ "ได้ ตรวจเลย" ผลปรากฏออกมาว่า ทุกอย่างหนูดีหมดเลย แต่คุณหมอเขาไม่ได้ให้แผ่น
อืม
อาๆ
มานะคะ ไม่งั้นหนูจะเอามาโชว์
อืม
ดีหมดเลย ตับก็ดี อะไรเงี้ย มันก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับหนูเลยอะค่ะ
เพราะมันเป็นอาหารเสริมว่าไม่ใช่ยา
ใช่ เพราะมันก็
<laughs> ใช่ไหม
<chuckles>
ไม่มีอะไร
อืม
อ่าไม่มีอะไร
ตกค้างนะ
ใช่
ตกค้างอยู่
และที่สำคัญก็คือว่า คุณหมอโทรมาบอกว่า "ยุพิน เธอไม่ต้องทานยาไทรอยด์แล้วนะ และแคลเซียมจาก สาม เม็ดเนี่ย เหลือแค่ หนึ่ง เม็ด" ซึ่งจริง ๆ หนูไม่กล้าบอกคุณหมอค่ะว่า หนูไม่ได้ทานเลยตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล หนูทานแต่
ว้าว
บิม ค่ะ
โอ้โ
โอ้
<chuckles>
ฮเอาล่ะ
โห
หนูทานแต่บิม
นั่นก็เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับของคนที่ได้รู้จักกับเรื่องราวของ Operation BIM นะครับ แล้วก็ให้มาดูแลคุณภาพชีวิตของตัวเขาเองนะครับ ขอบคุณคุณยุพินมากเลยนะคร
ขอบคุณค่ะขอั
ขอบคุณ
บ
บคุณค่ะ
ค่ะ